กับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกนะครับวันนี้กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกวันนี้อาจารย์เข้ามาไหว้ปู่แล้วก็นำผลไม้ ที่แก้บนงวด3993เม็ดเดียวนะครับ9ชุด2 9อย่าง9อย่าง2ชุดนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกดอกกุหลาบหักแล้วก็เอามาถวายปู่เวทปู่องค์ดำย่ามณีจันทร์แล้วแต่ว่ายังไม่ครบกำลังให้ทีมงานซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวก็จะมาเอาให้ปู่เพิ่มอันนี้ของใครไม่รู้วันนี้มีลูกศิษย์เอา บักมี่ ไม่มีนะครับ <laughs> ขนุนนะมาถวายปู่แล้วก็อะไรเขาทำน่ารักมากเลยมีบายสีมีสับปะรดมีมะพร้าวมีกล้วยนะโอ้ทำน่ารักนะนี่ของลูกศิษย์นะ แล้วก็มีคนเอาขนมหวานมาถวายปู่ด้วยนะของหวานก็มีของหวานของเราจะเป็นเนี่ยผลไม้9อย่างครับมีพวกน้ำมะพร้าวมี อะไรเยอะแยะหลายอย่างนะครับมาถวายปู่องค์ดำ ย่ามณีจันทร์แล้วก็ปู่เวทนะครับก็ บอกปู่เดี๋ยวอาจารย์จะ อธิษฐานกับปู่เอาแล้วกันเนาะก็วันนี้มีลาวมีนอย นะอาจารย์ก็จะเอาแนวทางให้เมื่อวานเนี่ยให้60มันออก90กลับหัวแต่อาจารย์บอกอยู่แล้วว่า6เท่ากับ9 1เท่ากับ7 8เท่ากับ3 5เท่ากับ2ใครเล่น60เมื่อวานก็ต้องมี90อยู่แล้วก็ได้กันไปเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูลาวกันแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะขอพรกับปู่อีกวันนี้ก็ ไม่รวมกับดอกกุหลาบที่ค้างนิดนึงนะแล้วก็บนอีกถ้าวันนี้เข้า3ตัวหรือว่าเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียวอาจารย์จะนำผลไม้9อย่างดอกกุหลาบ99ดอก มาถวายปู่องค์ดำปู่เวทแล้วก็ย่ามณีจันทร์ผลไม้เนี่ย9อย่างนี้2ชุดนะ โอเค มาเดี๋ยวเราขออนุญาตบอกแนวทางกันเลยอาจารย์เอามือถือก่อน อ่ะนอยวันนี้เด่น เดี๋ยวนะจำไม่ได้ นอยวันนี้เด่น7ฟัน7รูด7วิ่ง7ครับ73 72 32 78 75 71ฟังอีกครั้ง73 72 32 78 75แล้วก็71 3ตัวมี732 738 731ฟังอีกครั้ง732 738 731เม็ดเดียว73 37ไปดูลาวพัฒนาวันนี้เด่น1ฟัน1รูด1วิ่ง1ครับ16 17 67 10 19 11 นะครับฟังอีกครั้ง16 17 67 19 เอ้ย10แล้วก็11นะครับเลขเดิมน่าจะออกเราน่าจะออกเลขเดิมวันนี้นะ3ตัวมี167 161 169ฟังอีกครั้ง167 161 169นะครับเม็ดเดียว6116เล่น16ก็ต้องเล่น19ด้วยเล่น เนาะโอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ก็ อาจารย์จะใส่แมสนะช่วงนี้ใครมาหาปู่ก็เจอกันสภาพนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนหมอกออกพอดีเลยบ๊ายบายขอให้โชคดีครับ